เปิดวากรหนุ่มหล่อข้างกาย ทาทา ที่คนเดาว่านี่คือรักครั้งใหม่ เปิดวากอ บุ๊ก สิกพัฒน์นักแสดงหนุ่มๆที่คนจับตามองว่าอาจจะเป็นหวานใจคนใหม่ทาทา ยัง ทำเอาไอจีแทบแตก หลังจากที่ไม้สาวเสียงดี ทาทา ยัง ได้โพสต์ภาพคู่หนุ่มสุดหล่อขณะนั่งชิลชมพระอาทิตย์ตกดินริมทะเล พร้อมแคปชั่นว่า Sunset with you @BookSeeCopper ด้านฝ่ายชายก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า is you งานนี้หลายคนต่างสงสัยว่าหนุ่มหล่อคนนี้คือใครกัน หรือจะใช่รักครั้งใหม่ของสาวทาทาหรือเปล่า สำหรับหนุ่มหล่อคนนี้คือ บุ๊ก สิกพัฒน์เสนศพพงษ์พัฒน์เป็นทั้งครูสอนคลาสโมเดลลิ่ง นายแบบ และนักแสดง เคยมีผลงานการแสดงในวงการมาแล้วไม่น้อย ทั้งบทบาท พี่ก้อง คนรักของ ต่อ ป๊อป พิชชอพัฒน์ในละคร แรงเงาสอง รวมถึงละคร และซีรีส์ เพลิงนาคา หัวใจ ไม่ใช้เหตุผล Help Me คุณผีช่วยด้วย ซีรีส์ Me On Me and You แมวของเขาและรักของเรา ซีรีส์รักใน Moonlight Law